อ้าวสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลยนะ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด Shopee พี่ลดเยอะนะไปดู Lazada ก็มีนะครับ TikTok ก็มีนะครับอะไรเนี่ยขายของก่อนเลยอ่าวันนี้แมตช์ชิงครับ บัดดี้ไฟท์ภาคชินนะครับเราจะแข่งภาคชินเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ รอบหน้าเราจะเป็น
โอเวอร์ได
overdrive overdrive คือเอา
ของ
เอาภาคชินรวมกับภาค เอ็น ดี ที่เป็นรีบีอะไรก็ได้คงคงไม่มีใครเอาภาค เอ็น ดี มาใส่นะจะเอาก็แต่เอาเอาก็แต่เมื่อพวกรีบีต่างๆมาใส่นะเอาละเดี๋ยวเราจะดู ทางซ้ายมือก่อน ปึ๊บ ไม่ออกซิเจนเอาอะไรมาเล่น
เอาสามบัดดี้ครับ
สามบัดดี้นั่นแหละมีอยู่ deck เดียวเปล่า มีหลาย deck เนี่ยจะเอาสามบัดดี้มาเล่น
ครับผม
ไม่เหมือนคนบางคนแม่งมีหลาย deck มันก็ยังเอาตัวนี้มาเล่นน่าเบื่อ
อย่าพูดความจริง
ไม่อยาก ไม่ต้องแพนหาหน้ามันเบื่อไปวิวไม่ต้อง
อ้าว
กูแบนมันแบนแล็กมันชิบหายมาไอ้แดเนียล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงเอาแต่แล็กมาแข่งอย่างเดียวนะมึงเนี่ย เฮ้ยเอาแล็กใช่ไหม
ก็ ใช่ no card
เซ็งจุงเบย
สาย no card
โนคานะ
ครับ
เดี๋ยวเราเล่นเกมเดียวรู้เรื่องนะครับเสร็จแล้วเราจะแข่ง เอ็น ดี ต่อเลย
ผมมีไบโอแลบนะ
มาเดี๋ยวลูกตามี
ผมมีผมมีไบโอแลบ
มีเวลแลบนะครับโอเคไปวางข้างๆไม่ไปวางข้างข้างนอก ข้างข้างนอกมือไปเลยไป <laughs> อาโยนลูกเต๋าเลยใครโยนก่อนชนะลงก่อน
พี่เอาก่อนเลยพี่
เกมเดียวรู้เรื่องไม่ต้องพังพลาดทำเพลง เจ็ด สี่ผัดกันสลับอีกทีไป ช่วงที่สลับกันอยู่นะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับวันนี้ครับ Shopee พี่ไลฟ์ตอนช่วงนี้ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยไลฟ์แม่ง ทุกชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงไลฟ์ตลอดกาลเลยครับตอนนี้
Open the flag เรา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
หวัดดีครับ
ใน deck มีเปล่า
ไม่มีครับ
มีแน่นะ
ครับผม
เอาเดี๋ยวไปให้เขาดิ
เริ่มทันจั่ว ทำอะไรไหม
เอาเลยพี่
เกมเดียวรู้เรื่องลงก่อนเขาได้เปรียบอ่ะ มึงก็วางเกินอีกแล้ว เดี๋ยวกูตัดแต้มแม่งเลยเนี่ย มันไส้ส่วนตัวไว้แล้วเนี่ย <laughs> มันน่าเบื่อ
ใช่อันเดอ
จะมีคนดูคลิปกูไหมเนี่ยแดเนียล
มี เหลือเฟือ เยอะแยะ
บอกมันได้กี่ทีแล้ว
จุดสองทำอะไรปะ
เอาเลยพี่
แล็กมันไม่ที่นิยมกันแล้ว มันก็เล่นอยู่นั่นแหละ
ตัวตึงตลอดกาล
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หวังว่าเราคงจะมีเสียงแล้วเราเปิดไมค์ไว้แล้ว ชิบหายไม่ได้ลองไมค์ด้วยช่างแม่ง อันนี้ถ้าไอเดนชนะก็ไม่ต้องอัพ
สมุดเปิดหกทำอะไรไหม
เอาเลยครับ
ถ้าไม่มีเสียงไม่อัพแม่งเลยถ้าไอเดนชนะเนี่ย
เออไม่มี ไม่เจอ
ไส้
ไม่เจอ
แดเนียลถนัดซ้ายนะครับมันเลยวาง
คาสาทำอะไรวะ
เอาเลยพี่
กองไม่เหมือนคนอื่น
ปึ๊บปึ๊บเมโซจินทำอะไรปะ
เอาเลยพี่
ย้ำนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งชินนะครับรอบหน้าจะเป็น overdrive overdrive ก็คือเอาการ์ด Vanguard อะไรก็ได้ในโลกนี้ที่เป็นภาษาไทย
บัดดี้บัดดี้บัดดี้
เอากูบอก Vanguard ใช่ไหม
การบัด ใช่เอาอะไรปะ
นั่นมันพรีเมียม
เอาเลยพี่ มือผมน่ารักมากเลย
เบานอนน้อยอ่ะบัดดี้ overdrive นะครับสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปจะเอาบัดดี้อะไรก็ได้มาเล่นครับที่เป็นภาษาไทยในโลกนี้นะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ใส่เข้าไปตามตามกฎที่ปลดวงปลดแบน เดี๋ยวพี่ลืมบอกข้างนอกอะไรเล่นกันไปก่อนนะ อ่ะพวกที่จะเล่นบัดดี้รอบหน้า overdrive นะรอบหน้า
อืม
อืม
ไม่มีชินล้วนๆแล้ว
ทำอะไรปะ
เอาเลยพี่
overdrive ได้ ก็คือเช็คบัดดี้ overdrive เหมือนพรีเมียมไง พรีเมียมใส่อะไรก็ได้
ทำอะไรปะ
อาทิตย์หน้าจะไม่มีชินแล้วนะจะเป็น
เอาเลยพี่
overdrive เลย
ขึ้นเห็นอะไรปะกูไม่ชัดจั่วเออ
เอาเลยครับ
แล้วก็ต่อด้วย New Drive ไงจบด้วย
อันนี้ชัดจั่ว
New Drive
ชะดอเอาเลย
พอแข่ง ไปบอกข้างหน้าบอกไม่มีชินแล้วมีมี overdrive ไอเตตะโกน
จั่วสอง
แล้ว New Drive อะ New Drive ไม่มีได้อย่างไร ลาก่อนภาคชิน
เปิดสี่ พยักหน้าแล้ว
เอฟ ซี เสียบัฟครับ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี มันทำไมเอาแต่แลกมาเล่นชิบหาย
แรกๆก็ผิดอ่ะงง
ไม่ผิดหรอกแต่กูเบื่อ
มันไม่น่าเบื่อหรอกครับ
ยอดวิวสามร้อยนะ เฮ้ย มึงอยากเท่แบบว่ามึงเอาอื่นมาเล่นคนจะได้เห็นมึงเยอะๆ
ขายทิ้งหมดแล้ว
ซื้อใหม่ดิ
อุ้ย
อ้าว
อ๋อ
จับตาดูอยู่
อุ้ยแอบดูหรือเปล่าแอบ
ไม่ได้กลมไม่ได้กลมพี่ไม่ได้กลมแอะ
แอะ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 
ตัวสัตว์ประหลาดขาวๆตัวอะไรวะ
อืม
ตัวขาวแล้วข้างหลังมันสีน้ำตาลหน่อยๆ
อืมเลือกยากเหลือเกิน
พอบอกตัวขาว ไอ้ทางนี้เอาซิเจมันเงยหน้ามันเคยเล่นเมื่อแรกอ๋อมันอ๋ออ๋อแล้วชิบหายแล้วแดเนียลพี่เผลอบอกไปว่า จะทำตกหงาย
ที่แบบเขาเก็บ เข้ามาทำอะไรปะ
เอาเลยพี่
ขึ้นเทคทำอะไรปะ
เอาเลยครับ
จัว
ไอเราไอเราจะจัดภาคชิน
ไม่โดนทำอะไรจากเทคนะแล้วก็ไม่โดนเละทีไม่โดนรถแล้วก็ทั้งบอร์ดบวกหมื่น
จัดแข่ง จัดแข่งภาคชินจัดจัดแข่ง
power นะ
overdrive จัดแข่ง New Drive ตายแน่นอน
ทำอะไรปะ
เอาเลยครับ
เก็บหลุมสาม ไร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 
อะไรสองลูกอะไรเนี่ย มาถึงก็ลิเวอร์พูลก็บ่นบ่นบ่น
เปิดสามสาม
ไอจีมาถึงก็บ่นบ่นอะไรสองลูกอะไรจี
ไอเต้ลูกเต่าผม
ดีครับพี่
บ่นบ่นบ่น
ไป อาทิตย์ที่แล้วมันยังไม่คืนผมเลย
บอล นึกว่าลิเวอร์พูลอะไรโดนสองลูกสามลูกเลย
อุ้ย ดีไม่ดูด้วย ตั้งนาฬิกาปลุกแต่ว่าตื่นมาแล้วก็หลับต่อ
มึงน่าตื่นมาดูนะ
ดีแล้วผมไม่ตื่นมาดูไม่งั้นผมนอนไม่หลับอีก
เกมเดียวรู้เรื่องนะครับบอกเลยลำโคตรนานเนี่ย
เสียแลก
อืมมาตาบิดไป
ไม่มีใครเขาเล่นแล้ว
แบนเลย
แบนเลย
เอาเลยครับ
ฟึบสองขี
เอาแบนเลยเหรอ
รับครับ
ฟึบลุกมาผ่าน
เทิร์นจั่วครับ
ลำซะเยอะซะแยะ อย่าเขย่าโต๊ะดิแต่เนี่ยอย่ามือเออ
ชัดดอนเมนเฟสครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
การหยุดเยอะเปล่าเนี่ยในมือ
ทำอะไรไหมพี่ผมจะ search item
เฮ้ยเฮ้ยสอง สอง
เสิร์ชไอเทมไปเลยเปิดห้าแทนนะจ๊ะ
โอเค
ห้าก็เจอเว้ย
ไม่เจอไม่เจอหรอก
เรียบร้อย
เจสเคลไม่เจอเซ็งเลย
สับใช่ไหมพี่
ใช่สามเหมือนเดิม
ลาก่อนภาคชิน
ย้ำนะครับสัปดาห์นี้เป็นสุดท้ายของภาคชินนะครับ เที่ยวหน้าจะเป็น overdrive นะครับคือเอา New Drive มารวมได้เลยนะครับ
อ๋อ เก่าปนกับไม้เลยเหรอ
คอทำไมพี่
ใช่มันก็เหมือนกับ
อุ้ย
แวนจีอ่ะ
จ่ายเข้าก่อนจ่ายเข้าก่อน
ใจสอง ใจคอ
มันจะโกงกว่าเดิมไหม
ก็มีรีบีมาเก่งๆมีตัวเก่งเยอะเหมือนกัน
อืม ให้
คือ
ขี้หมู
แค่นั้นแหละพี่
อ้าว
อ่าแต่ละคนต่าง
ไล่ทำอะไรไหมพี่
ต่างคนต่างขี้โมทั้งนั้น
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เปิดสามหยิบหนึ่งครับผม ที่เหลือเขาเกต
หยิบอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ อันตราย
เอาเล่นไปไหน เอาตรงนี้เลย
มือสี่ใบ
สี่ใบครับ
มือสี่ใบ
หลอดหมดแล้ว
ใช่
ไอ้บ๊อบเนี่ยเขย่าโต๊ะจังเว้ยเฮ้ยกล้องเครื่องตัวนู้นมันจะสั่น
ให้แล้วพี่ อืม
ทำไมตัวนี้การมันกลับหัวให้ล้อเล่นล้อเล่นสะดุ้งสะดุ้ง
เอาไปเลยครับ
โอเค
เข้าเกต
โอเค
ผมทำสนิทครับพี่
โดนแน่
ติดดาบพี่ทำอะไรไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจมันเกต
ดูเทคดี มีดาร์กอสชื่อแตกต่างกันสนามสามใบ โปรแท็ก เริ่มเซตแท็กเฟส ความเสียหายที่เราได้รับ จากความสามารถการ์ดนะ
ใช่พี่จ่ายหนึ่งเกตฮิวหนึ่งตัวสองครับ
ยูหนึ่งตัวสอง ยูหนึ่งตัวสอง ให้
แหมมียิงอะไรเยอะแยะขี้โม้ไอ้บัฟ จะเป็นคิดมีเปล่า หัวเราะอะไรวะเดนเนียนสงสัยเฮ้ยหัวเราะแล้วซิเจนสงสัยจะจวดได้กระจอก <laughs> หัวเราะ
เสร็จครับทำอะไรไหม
อย่าเขย่าโต๊ะเดนเนียน คราวนี้เขย่าโต๊ะที สองไลน์นะเฮ้ยมันมีเว้ย
อะไรวะ
เอาเลยครับพี่
โอเคชัดเกต
เฮ้ย ใช้แต่หัววัน มาลุ้นขอบนี่เดี๋ยวนี้เถอะ
กดเทคพี่ทิ้งมือหนึ่งใบจ่ายหนึ่งเกตจั่วสองใบทำอะไรไหมครับ หนึ่ง สอง
หัวเราะอีกแล้ว
ค่อนข้างดี
อ้าวหัวเราะนี่ค่อน
อ้
battle ครับ
ข้างดีครับ
าว
battle ครับ
ไม่ใช่ห่วยครับ โหด้วยค่อนข้างดีมึงตายแน่แดเนียล
battle battle
ยามบุกบอกเลยว่าสามวันที่บุกแบบว่า
เพื่อนหาย
chain
กระหน่ำ
พี่
ครับ
summer sale อะ
chain
ถ้าถอยหลังเดี๋ยวหกล้ม
chain chain ใส่
นี่เชนไหนเนี่ย
chain หนึ่ง chain หนึ่ง
เชนหนึ่งนะ
ทำอะไรปะจิ้มสองคนนี้
เอาเลยพี่
อ่า มีกรีนคุกกี้นะยูสองสองคนนี้คิดที่เขาลบสาม
ลบสาม ตีข้าง ไม่มีอะไรเลย
อ่าหากลางมีช่องกลาง มีสีฟ้าสีแดง โอเค อย่าเป้ามากลางทำอะไรปะ
เอาเลยครับ
โอเค เมื่อถูกทำลายเจอหนึ่งทำอะไรไหม
เอาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายเป้ามาตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่
ห้าพันตีข้าง
ห้ามลุกด้วยเหรอเนี่ย
อ่าเปล่าครับมันมันไม่มีข้าง
ไม่มี ไม่มีแล้วพี่ มันต้องมีเพื่อนก่อนพี่
แต่แดด
เพื่อนหาย
ตีคนนี้
ใช่ครับ
ทำอะไรปะ
เอาเลยพี่
แต่นิเกตคอสครับกลับขึ้นมือ เป้าหาย
เฮ้ย โดนติดไปไว้เบลมอสมึงเนี่ย
เพื่อนเทคทำอะไรไหม
เอาเลยพี่
ชัดจั่ว
final ครับ
ครับ
ผ่านเลยครับ
เอาเราเกี่ยวสเจนหัวเราะทำไมวะ
ไบโอแลบ
เอาเลยครับ
มาแล้ว คนนิ่งมาแล้วคนนิ่ง
นี่คงไม่ซื้อฉันหายไปไหน เริ่มเทิร์นจั่ว
เอาเลยครับ
ชาร์จจั่วทำอะไรปะ
เอาเลยครับผม
เอนเฟส ทำอะไรปะ
เอาเลยพี่
ขึ้นเทคทำอะไรไหม
เอาเลยครับ
หนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลงดอก ลงมาคนนี้โอเวอร์ไซส์ทำอะไรไหมเห็นเพื่อนชาร์จฮิวจั่ว
เอาเลยครับผม
ทำอะไรวะจั่วสามทิ้ง
เอาเลยพี่
เรียบร้อย
โลมันไหนเยอะ
เรียบร้อย
สกิลนี้เอาดอกไปไว้ใต้แฟลกหนึ่งใบ ลงมาช่องกลางทำอะไรไหม
เอาเลยพี่
ทำอะไรปะ
เอาเลยครับ
เอาเทคเปิดสี่ทำอะไรไหม
เอาเลยพี่
สองใบขึ้นมือสองใบเข้าเกียร์
ไปหมดของแล้วลุยเลยไป
ขึ้นเทคคนนี้ตัวหนึ่งทำอะไรไหม
เอาเลยพี่
ทำอะไรปะ
เอาเลยพี่
ยอมง่ายเหลือเกินออกซิเจน
เปิดสาม ที่เหลือไปใต้กอง ทำอะไรปะ
เลือกเทคล่าง
ทำอะไรครับ
เอ่อเลือกคนนี้ได้ defense บวกหมื่นแล้วได้เคาน์เตอร์แท็ก
ทั้งเทิร์นเลย โอ้โอเค มีเฟนบวกมือกับเคาน์เตอร์แท็ก แปลกแปลกแปลก Battle
เอาเลยพี่
อ่า Assassin Hiding ตี fighter สองขีขึ้นเทค เอามือหนึ่งใบไปไว้ใต้ flag เราฮิวหนึ่ง เอา drop หนึ่งใบเข้า gauge สองขี
รับครับ
ลุกมาจากระบบแท็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีข้ามมอนเตอร์
อ๋อตีหัวข้ามหัวเลยเหรอ
อ่าสองขี
รับพี่
อีกสองขี
รับครับ
นี่มันสกิลโจรนี่หว่า
ผมชื่ออัศวิน
Assassin ต้องมี skill ให้ครบทุกอย่างของโจรเว้ย ไปคัดใหญ่ใหญ่กว่าโจร
ตีคนนี้ขึ้นเทค เอาเวทเซตไปไว้ใต้ flag
มีเพนนะพี่ ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อะไร
ตีสามขีขึ้นเทค เอา item ไปไว้ใต้ flag สองขี
โอ้
โอ้
เรียบร้อยครับอ้าวตบมือกันเลยเรียบร้อยอาจี แอลซิเจนเบื่อไหมแล็กเนี่ย
ครับผม
ไม่หนุกเลยนะ
เบื่อครับเบื่อ
ให้มันลงก่อนด้วยนะ เฮ้ยเราไปเล่น เอ็น ดี กันเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปแก้แค้นมัน เอ็น ดี มาเอา เอ็น ดี มาด้วย
ครับผม
เอ๊ะ
ไอเดี๋ยวเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเลิกแล็กมาเล่น
ครับ
รู้ไหมว่าคนเขาไม่หนุก
เราวันวันผมตายแล้วกัน
มันเก่งไม่เก่งมันก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งที่สุดหรอกแต่ว่ามันเบื่อแล็กเลย
เอ็นดีจะมีแร็กไหมครับ
เบื่อ
เออมีแต่โคโลโบ <laughs> ไม่พ้นมือผมเยอะ
ไปแล้วบ๊ายบายไว้เกมเดี๋ยวนี้ มากิโลเนี่ยขับมาร้านพี่เนี่ย
อ่ะสี่สิบ
สี่สิบโลเพื่อเอาแล็กมาเล่น <laughs> เอาไปแล้วบ๊ายบายนะเนี่ย